ลงไปดูเร็วขับรถภาษาอะไรวะเนี่ยเป็นอะไรมากไหมคะดูดิเป็นไหมเนี่ยโหพี่ชายแผลนิดเดียวเองเฮ้ยพูดแบบนี้หมายความว่าจะไม่รับผิดชอบไงวะตุมต่มตุ่มนี่ท้ามันทำขนาดนี้ด้วยพูดดีๆไม่ได้หรือไงแล้วจะเอาไงจะให้เรียกตำรวจเลยไหมเรียกมาเลยจะได้จบตุม่ม เดี๋ยวตูมอยู่แค่กับตำรวจนะจ่าไปก่อนสายแล้วเฮ้ยชนแล้วจะมีไงวะปล่อยนะปล่อยนี่ปล่อยเนี้ปล่อยเน้ปล่อยเนี้ปล่อเนี่มโอ้

ไอ้บุกเก่งเที่ยวบอสไอ้พี่หินพี่ห็นเป็นอะไรมากไหมคะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าพี่ไม่เป็นอะไรครับคุณจ๋าครับเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวจ๋าไปทำงานก่อนนะคะถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งไม่เป็นไรค่ะพี่หินอยู่เพียงทางนี้ให้จ๋าหน่อยจ๋าไปก่อนนะคะ 啥？